ก็สวัสดีมิตรรักทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราพาทุกคนมาอยู่ในหน้าของยูฟ่าหกห้าหกมาเล่นตลาดน้ำกันทุกคน วันนี้มีเท่าไหร่ซื้อฟีเจอร์ให้หมด ซื้อที่ไม้ละ ยี่สิบบาทนะคะทุกคนหนึ่งพันห้าร้อยบาทพอดีเลย เออ มาแล้วสามตัว ยังไงอีก เอ้ยสี่ตัวสิลืมมองข้างบนโอ้โหห้าตัวนะทุกคนนะ สิบสี่การหมุนฟรีไปเริ่มกันเลยจ้าถ้าไม่ได้ก็คือพอเลยนะ เพราะว่าพกทุนมาแค่หนึ่งพันห้าร้อยบาทไม่มีให้หมุนไม่มีให้อะไรเลย ดอกแรกก็เต็ม เม็ดเต็มหน่วย ยังไง มาไม่มาเว้ย ไม่มาเว้ย โอนเข้าไป วัดมาสิบสามคูณสองเอ้ยคูณสาม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทแล้วนะซื้อไปตั้งเยอะแยะมากมายก่าย สี่บาททำได้ไงทำได้ลง ยัง ยี่สิบเอ็ดคูณห้าหนึ่งร้อยห้าบาทคูณไปอีกหนึ่งร้อยเก้าห้าเก้าสองโหห้าหก สุดจริงว่ะห้าร้อยหกสิบ โอ้โหสามร้อยหกสิบ มา สี่ร้อยแปดสิบอือหือสามเก้าหก อือหือ จบละ จบละ ต่ออีกยาวๆเลย ยังไง รางวัล super mega สองพันแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทจ้า ทุกคน มาคูณสิบห้ามาอีกมาอีกไหมมาอีกไหมอือหือ คูณสิบห้าไม่มานะเงินรางวัลรวมนะคะทุกคน สามพันสิบหก บาทค่ะเราซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย นะคะสำหรับ ยูฟ่าหกห้าหกได้กำไรมา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก บาทนะคะซื้อไปรอบเดียวเลย ค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ